คุณใฝ่หางานกันตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเหรอฮะ
ครับ
ทุกคนที่มาสมัครงานเรียกเงินเดือนกันได้ตามใจชอบ
อืม
ทีนี้มาดูซิไอสิ่งที่มึงขอกับสิ่งที่มึงให้อะ
อืมอืม
บางทีคนทำงานสมัครงานอยากได้เยอะไว้ก่อนอ่ะ
อืม
คำถามคือมึงมีไปแลกจริงเหรอบางคนแม่งไอ้เฮียเรียกกู 15,000นะ
อืม
ทำงานเดือนแรกกูบอกเชี่ยมึงเอาไป 25,000เลย
เออเออเออ
มึงเก่งไปเฮียมึงเก่งไป
เออเออเออ
ไอ้เรื่องการสอนในรั้วโรงเรียนหรือมหาลัยเนี่ยคือถ้ามีเนี่ยผมจะไหว้ขอบคุณเหลือเกิน
อืม
ทั้งสองหัวข้อเลยนะการบริหารจัดการภาษีกับการบริหารการเงินส่วนบุคคล
ใช่ อืมฮึ
ถ้ามีเนี่ยจะดีมากถอดบางวิชาออกไปก็ได้ เอานี่ดีกว่าเอาที่มันมีฟังก์ชัน
มนุษย์คนเรามันจะมีความสุขอย่างหนึ่งอะนะ ความสุขมันไม่มาจากความแบบอ๋อละล่ายิ้มเท่านั้น
ครับ
ความภูมิใจอะเธอเข้าใจปะ
อืมอืม
ความภูมิใจมันความสุขอย่างหนึ่ง
อืม
บางครั้งสิ่งที่เราทำเป็นเนาะทำได้ประมาณหนึ่งเนาะ แล้วเราฝึกไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราพบว่าเราเก่งกว่าเมื่อวานว่ะ
อ่า
เฮ้ยวันรุ่งขึ้นเราเก่งเดิมกว่าเดิมอีกอะเหล่านี้มันเป็นความภูมิใจ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความสุขในการทำงานได้เหมือนกัน
อืม
มันเป็นอีกช้อยส์หนึ่งดีแล้วที่เป็นคนเป็ดค่ะ
นี่พูดตรงๆนะของผมผมไม่เคยดูเกรดเลย ไม่เคยดูเกรดเลยผมหลักๆผมดูกิจกรรมด้วยความที่บริษัทมันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะมันประมาณ30กว่าคนแล้วแบบทุกคนก็จะต้องแบบเชื่อม connect กันค่อนข้างเยอะผมก็อยากได้คนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำนู่นนั่นนี่ร่วมกับผู้อื่นมา มีผลงานอะไรบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งที่เลือกนะฮะแต่สมมุติว่าถ้าผมอยากได้ที่ตำแหน่งเป็นแบบพวกแบบว่า script writer แบบว่าพวกที่ทำแบบประวัติศาสตร์พวกที่เข้มข้นหน่อยผมอาจจะดูเกรด
เรา อยู่ให้คนรู้สึกว่าเราน่ารักและอยากทำงานด้วยไหมแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เขาพูดกันว่า Gen Z อ่ะมีปัญหาแต่จริงๆมีปัญหาทุกเจนอุ่นมองว่าเราต้องไปหาองค์กรที่ เขาให้คุณค่ามนุษย์ ไม่ใช่ตัดสินมนุษย์
บรรยายทั้งหมดนะครับ